พอครับ พอ พอ เดี๋ยวพอ
มองก็แทบจะไม่เห็นคนเลยครับนู้นไกลๆระยะอยู่ที่25 เมตร นอนบูมไป49 องศานะครับ ระยะ ก็40 เมตร สุดปลายบูมนะครับ <coughs> ตัวนี้ผมกด ไปที่ part 2นะครับให้อยู่2ตัน แต่ถ้าเรากด part 1นะครับมันจะอยู่ที่เท่าไหร่กดเลข1ก็อยู่ที่ตัน6นะครับแต่ถ้าเรากดเลข2สลับมันจะสลับ มันจะให้อยู่ที่ 2.1 น้ำหนักชิ้นงานมันก็อยู่ประมาณ2ตันนะไม่เกินครับ2ตันไม่เกิน วันนี้ทำ OT ครับ พอได้ค่าปลาทู อันนี้น่าจะเป็นเบสสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นชิ้นงานสุดท้ายครับ ที่จะยกขึ้นรถเทรลเลอร์ รอดูว่า ยกออกมาแล้วชิ้นงานจะเป็นรูปร่างลักษณะหน้าตายังไงนะครับ ไฟที่ผมเคย รีวิวไปนะครับไฟ LED เป็นไฟ LED ติดหน้ารถนะครับสว่างสว่างดีมากเลย ถือว่าแจ่ม แจ่มมากเลยทีเดียวนะครับ จากระยะ 25 เมตรนี่ก็ ถือว่ายังมองเห็นนะครับมองเห็น ถ้าเป็นหลอด เขาเรียกว่าหัวเทียนใช่ไหม ถ้าเป็นหลอดกลมๆน่ะ ความสว่างมันจะไม่ค่อย แรงเหมือนไอ้ตัวนี้ นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับช่วงทำโอ ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้ว น่าจะ เบสเดียวนี่น่าจะ จบแล้วครับ
แล้วพี่ท่านิ่นค่อยๆเบียดครับ
สั่งเบสแล้วครับสั่งเบส
นี่สองตัวนะครับสองตัว ค่อยเบียดไปครับค่อยเบียดไป
2 ตัวน้ำหนักมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรอดู น่าจะประมาณตัน6
ค่อยเบียดไปครับ
ไหวไหม
เบียดไปเบียดไป
ไฟเหลืองแล้วครับ
เบียดไปเบียดไป
ไฟเหลืองแล้ว
เบียดไปครับเบียดไป ไฟเหลืองแล้ว
ตัดแล้วครับ
เบียดไปครับ
ต้องช่วยหน่อย
ค่อยๆเบียดครับ
2 ตันแล้ว งัดบูมตั้งบูมครับ ตั้งบูมมา ตั้งบูมมา
ตั้งไปครับตั้งบูมไปตั้งบูมไป
ตั้งเลยครับตั้งเลย ตอนนี้น้ำหนักขึ้นไป2
พอครับเบียด
ตัน 2มาแล้วครับขึ้นมาแล้วน้ำหนักลอยแล้ว
ตรงเลย ไปเบียดไป เบียดไปเบียดไปครับตั้งไปตั้งไป
อุ้ย ของชิ้นงานใหญ่ครับไกลด้วย ก็ต้องอาศัยว่า ตั้งบูมส่งนะครับ สำหรับไอ ชิ้นงานตัวนี้ก็2 ชิ้นนะครับเป็น2 ชิ้นแต่ว่ามันจะมีความกว้างกับความยาวอยู่พอประมาณ น้ำหนักอยู่ที่2 ตัน 2 ตัน 2 ตันพอดีครับ2 ตันเลย2 ตัว ขนาดเปิด รอกใหญ่นะครับเนี่ยไม่ได้เปิด part 2นะครับเปิดรอกใหญ่ ก็ยัง ไม่ได้นะครับก็ต้อง part 2ช่วยนิดนึง
เบียดครับนอนเบียดมานอนเบียดมา นอนเบียดมาครับนอนเบียดมา นอนมาครับนอนมาอีกนอนมาอีก พอครับพอครับชนแล้วชนแล้ว
อ๋อชนแล้วนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงพอ
ก็ ถือว่าลงได้นะครับ ลงได้เดี๋ยวสักพักก็จะลงได้แล้วครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ยังไงก็ ไม่ลืมที่จะกดไลค์กดเชียร์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ นี่ก็วางตัวนี้เสร็จก็จะเลิกงานแล้วครับ 2 ทุ่มกว่าแล้ว ครับผม ขอบคุณครับ